ไปค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือ ดูดิ กระเทียมเจียวสุดยอด
หอมหอมเลยอะ
อันนี้คือกากแซ่บ
เจียว
กากเจียวแซ่บ
ไม่ใช่เจียวเฉย
เครื่องในนะคะ สายก๋วยเตี๋ยวต้องลองกรีด อือหือ น่าอีทมาก เส้นเล็กมันก็จะแบบ ไปค่ะทุกคน นี่ลูกชิ้นค่ะ ร้อนๆเลย เพิ่มคอเลสเตอรอลให้ร่างกายหน่อย แป๊บเดียวดูดน้ำ แล้วก็ตักเส้นใส่ ตักเส้นใส่ช้อน แล้วก็กินในช้อน